ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 นำเด้อ
สวัสดีครับกลับเข้ามากับช่องทำอาหารง่ายๆสไตล์แม่สอนมานะครับผมมื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนูเออบ่ได้เฮ็ดเมนูหยังหรอกนะครับสิมาทอดเบคอนนี่ล่ะแต่ว่าสิทอดจังใดบ่ให้มันแข็งบ่ให้มันไหม้ก่อนสุกนะครับมาเบิ่งเลยนะผมใส่หยังแน่นะครับผมใส่เบคอนนะครับอันดับแรกนะครับผมแล้วก็ขาดบ่ได้นะครับผมน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยนั่นเองนะครับมาเบิ่งการเฮ็ดของผมเลยเด้อ
ข้างกระทะนะครับผมแล้วก็ใส่เบคอนลงไปในกระทะนะครับผมให้มันเต็มกระทะอัญญะเลยนะครับผมต่อมาผมสิเทน้ำลงไปให้มันท่วมเบคอนนะครับพอน้ำท่วมเบคอนเสร็จแล้วนะครับเฮาใส่ไฟประมาณไฟกลางๆนะครับผมข้างไปเรื่อยๆนะครับให้มันเดือดนะครับผมพอมันเดือดแล้วมันก็สิน้ำก็เริ่มระเหยออกจากเบเอ่อจากกระทะเฮานะครับผมพอน้ำระเหยออกจากกระทะเสร็จปุ๊บมันจะกลายต่อมามันจะเป็นน้ำมันออกมานะครับเฮาใส่เทคนิคเดียวกับเทคนิคการทอดกุนเชียงนะครับผมอย่าจื้อเป็นยังไงล่ะเฮาทอดมาด้วยน้ำอ่ะน้ำก็เริ่มบกนะครับผมต่อไปมันก็สิแห้งลงไปนะครับพอน้ำแห้งแล้วก็สิมีแต่น้ำมันออกมานะครับผมเฮาเนี่ยสิใส่น้ำมันส่วนนี้แหละครับทอดเบคอนระหว่างทอดนะครับเฮาใส่ไฟอ่อนๆนะครับผมแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันสิกรอบสิสุกนะครับผมพอมันกรอบมันสุกแล้วนะครับเฮาก็ลองคีบขึ้นมาเบิ่งนะครับว่ามันเป็นตากินขนาดใดนะครับผมนั่นแล้วบ่ว่าแล้วเตรียมเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเด้อนี่เห็นบ่นี่นั่นล่ะเห็นบ่สุกแล้วนะครับผมผมก็จะเอาไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับผมหากพี่น้องเบิ้งมาฮอดช่วงนี้นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผมที่คอยสนับสนุนคลิปนะครับเบิ้งคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมหลังจากเราเอาทอดเสร็จแล้วเห็นว่าจะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าน้ำมันมันหลายขนาดใดจากนั้นเราก็เอามาจัดจานเสิร์ฟตัวบ่ว่าหยังแล้วแซ่บนะครับคุณน่ะจะมึงดูมันกรอบคักหากมาคลิปนี้นะครับผมกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อนะครับเทื่อหน้าผมจะมีเมนูหยังมาฝากอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เด้อนะครับผมบ่สั่นไว้ก็สิบ่ได้ยินนะครับว่าผมเฮ็ดเมนูหยังมานะครับผมขอบคุณครับ